จังหวัด จัดการประชุมเพื่อเลือกคณะกรรมการชุดใหม่ ทั้งของตำบลเราก็คือนัดเป็นวันนี้ครับตำบลอื่นเขาก็ ประชุมเกือบหมดแล้วเหลือวันนี้3ตำบลนะครับเพราะนั้นกวันเราก็ ประชุมวันนี้นะครับซึ่งเราก็มีอีเวนต์เยอะนะครับก็ขอโทษทีนะครับช่วงที่ผ่านมา 2-3 วัน ก็ ต่างคนต่างก็ร่วมกันนะครับภารกิจ ที่เร่งด่วน นะครับก็เนื่องจากคณะกรรมการทั้งจังหวัดอำเภอตำบล ได้ครบวาระการดำรงตำแหน่งของคณะกรรมการ มันก็ประกอบไปด้วยมีประธานมีเนี่ยกรรมการชุดของตำบลนะครับวันนี้ก็ได้เชิญท่าน พัฒนากรผู้ดูแลหรือรับผิดชอบตำบลกระหวันมาร่วมเป็นผู้สังเกตการณ์ และก็ให้ความชี้แนะ ในเรื่องของคณะกรรมการในเรื่องของการบริหารจัดการกองทุนหมู่บ้านนะครับซึ่งเราก็อาจจะ พรุ่งนี้นะครับวันที่ 15 ก็เลย รอดตัวไปผมก็พยายามหาเวลานะครับหาเวลาที่จะ มาประชุมร่วมกัน ซึ่งก็ก่อนที่จะถึงในจุดนั้นนะครับขออนุญาตนำเรียนโดยเฉพาะหมู่บ้านที่ ยังไม่ปิดงบดุลนะครับยังไม่ปิดงบดุลซึ่งเขาก็ มีรายการแจ้งมา ส่วนหมู่บ้านที่ ส่งรายงานนะรายงานการสถานะการเงินหรือบัญชีหนึ่งเนี่ย ก็ส่งกันครบ ขออนุญาตแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับหมู่บ้านที่กองทุนที่ยังไม่ปิดงบ ทั้งหมด ยังอยู่โดยเฉพาะกระหวันเรานะครับก็มีหมู่2หมู่8นะครับไม่ทราบว่า ปัญหาเป็นยังไงครับขออนุญาตสอบถามเพื่อจะเป็นข้อมูลไปแจ้ง ในอำเภอต่อไปนะครับหมู่8กับหมู่2ปิดช่วงไหนมีปัญหาอะไรอย่างไรไหม ปิดเดือนนี้ไหมครับหรือยังไง คือไม่อยาก ให้นานเพราะว่าเราปล่อยระยะเวลามา ก็เนิ่นนานแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะถึง อาจจะมีนะอย่างเช่นเผื่อมันมีนะครับมีเหมือนที่แล้วมา งบประมาณ ที่จะสนับสนุนลงมาสู่กองทุนก็ จะทำให้ติดขัดในเรื่องของการส่งเอกสารต่างๆนะครับก็ขอให้ รีบเคลียร์ หมู่8ครับหมู่8
ครับหมู่แปดก็ช่วงปิดยังไม่ได้ปิดเพราะว่าวันนั้นออกบัญชีไปที่ ต่อครับ เพราะว่ามีปัญหาที่ว่าการ
เว้าแห้งๆหลายออกมา
การยัดเยียดทีนี้มันมีปัญหาในเรื่อง การส่ง ก็เลยว่า
เอาแว่นลงหน่อยก็ได้มันจะได้ชัดเจน
ก็คือทางนั่นแหละประธานกองทุนและตรวจสอบก็ประสานไปทุกอย่างเขาก็ว่ากันอยู่เขาก็บอกว่าพอดีช่วงโควิดมันปัญหาก็คือปัญหาโควิดก็เลยยังรวมตัวคณะกรรมการไม่ได้แจ้งเขาแล้วว่าจะไปปิด ทีนี้การปัญหาการส่งมันก็ติดขัดอยู่หลายอย่างก็เลยยังไม่ได้ปิดครับเพราะว่าจะไปแจ้งครับ
คาดว่าจะดำเนินการประมาณช่วงไหน
ก็ เดือนนี้แหละครับผมจะดำเนินการ จะพากรรมการไปที่ดำเนินการครับ
ประมาณเดือนนี้เนาะ
ครับครับ
ครับ
เพราะว่าแจ้งกรรมการเบื้องต้นไปแล้วว่าจะ ดำเนิน
เราก็แยกส่วนไปก็พยายาม หาเวลานะครับหาเวลาแล้วก็ พยายามที่จะ เช็คนะครับเช็คตัวเองเช็คกองทุนเพราะว่ามันก็เป็นของ ที่เป็นค้างของตำบลด้วยนะครับส่วนข้อมูลนะครับข้อมูลบัญชีเงินคงเหลือบัญชีหนึ่ง ก็ส่งทุกหมู่บ้านก็ต้องขอบคุณนะครับอันนี้สบายใจ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ หมู่บ้านที่ยังไม่ชำระค่าบำรุงเครือข่าย นะครับปี63นะ63พอดีทางเครือข่ายเขาก็ทำหนังสือ อันนี้ออกมานะครับก็มี หมู่1หมู่2หมู่6หมู่8นะครับ6ชำระหรือยัง ต้องไปเคลียร์ดูนะครับเพราะว่าเขายัง มีชื่อมาอยู่
ปี 63
นะครับ 63ครับ63เป็นค่าบำรุงเครือข่ายนะครับเดี๋ยวไปเช็คกับน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
หมู่8
หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งเป็นไง ลืมแล้วต้องไปเคลียร์นะครับเคลียร์หมู่สอง ยังไม่ปิดก็ยังไม่ได้ชำระเนาะ ครับก็ช่วย ก็ประสานงานแล้วกันนะครับเพราะว่า
กำนันสำรวยเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ตำแหน่งประธาน
มีผู้ใหญ่พิษแก้วกันหาเสนอ กำนันนะครับสำรวยมนามีท่านอื่นไหมครับ มีไหมครับเห็นทำท่าจะยกมือ
จะรับรองนะครับ
อ๋อเอาผู้รับรองขอผู้รับรองหน่อย ขอผู้รับรองหน่อยครับอย่างน้อยสองคน โอเค ครับ มีท่านอื่นไหมครับ
มีใครจะเสนอท่านอื่นไหมคะ ไม่มีเลือกเลย
บ่มีดอกเอาโลด
คงไม่มีครับ ก็เป็นว่าทุกคนเห็นชอบยกมือครับเราจะได้เก็บภาพโอเคนะครับ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ยกพระหน่อย
ไปบ่ได้อาบน้ำ
ออกกำลังเตาเลย
เดี๋ยวเดินไปข้างหลังนั่นไงเดี๋ยวเดิน โอเคเรียบร้อยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ทีนี้ก็จะมีเมื่อมีประธานแล้วก็จะมีรอง นะครับ รองประธานเลขาเหรัญญิกนะครับก็จะต้องจดไปให้ครบนะครับ เอกสารลงชื่อ อยู่กับใครครับ เราดูนั่นก่อน เสนอชื่อรองเลยครับ รองประธาน
กรุณาผมเสนอท่านผู้ใหญ่
ครับผมผู้ใหญ่ปุณวันเสนอผู้ใหญ่ไพลี เป็นรองประธาน ผู้รับรองครับ เชิญครับมีท่านอื่นไหมครับ
ลองกี่คน
รอง
สอง
เอาเจ้าสองคนเนาะเพื่อ กันไว้นะครับของเราก็เสนอไว้ อีกท่านหนึ่งเอาเสนออีกท่านหนึ่ง ผู้ใหญ่จิรวัฒน์ อินดีเสนอวางมีฤทธิ์ ครับ ผู้รับรองครับ โอเคเนาะครบครับเลขา เลขาครับ เอา ผู้ใหญ่ทศพรแซ่ตังเสนอ ผู้ใหญ่มลันเถาพันธ์นะครับที่รับรองครับผู้รับรอง รับรองเอาฟ้าแล้วดิ <laughs> เลขาเหรัญญิกครับเหรัญญิก
ผมเสนอผู้ใหญ่พิษแก้ปัญหาครับ
พิษ ผู้ใหญ่ปนาวันเสนอผู้ใหญ่พิษแก้วปัญหา นะครับผู้รับรองครับผู้รับรอง ครับก็ ครบมั้ง ครับ เนี่ย ก็ครบนะครับซึ่งบัญชี เครือข่ายที่แล้วก็จะเป็นผม ผู้ใหญ่มานะแล้วก็ผู้ใหญ่พิษนะครับก็ต้องทำเรื่องบันทึกขอเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ตามมติที่ประชุมของเรานะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของ งบประมาณต่างๆที่จะลงมานะครับก็ยังไม่มีทีท่าเนื่องจากว่า รัฐบาลเนาะก็ยัง ทุ่มเทไปช่วย กับพี่น้องประชาชนเราในด้านต่างๆนะครับในด้านต่างๆก็จึงต้อง รอนะครับรอจากสทบ.ก่อนว่าจะเปิดไฟเขียวหรือจะมีโครงการอะไรลงมาอีกไหม นะครับก็ต้อง ขอ นำเรียนให้กับทุกท่านวันนี้ก็คงจะ มี เพียงเท่านี้นะครับอยากให้หัวหน้านิดได้ พบปะและก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับโดยเฉพาะ เรื่องของโคกหนองนาท่านผู้ใหญ่สละแล้วเนาะ <laughs> ใครรับช่วงต่อ เดี๋ยวให้หัวหน้านิดเพิ่นชี้แจงนะครับของผมก็รออยู่นะครับไม่รู้จะขุดหรือไม่ขุดก็รออยู่นั่นแหละไม่ต้องทำอะไรเลี้ยงปูไว้นั่นเต็มเลยครับเจาะรูเต็มเพียบเลย
เลี้ยงเชอรี่
<laughs> ครับเชิญหัวหน้านิดครับ
เลี้ยงเชอรี่
ก็ได้ทำการเลือกประธานเครือข่ายกองทุนนะคะของตำบลเราเรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงคณะกรรมการฝ่ายอื่นๆนะคะก็ตำบลเราไม่ค่อยที่จะมีปัญหาเนาะนะคะถ้ามีมันก็เป็นปัญหาเล็กน้อยนะคะเพียงแต่ขอให้เร่งแก้นะคะ2หมู่ที่ยังไม่ได้ปิดงบดุลนะคะแล้วก็หมู่ไหนที่ยังไม่ได้ชำระค่าบำรุงเครือข่ายนะคะก็โปรดไปชำระให้เรียบร้อยนะคะใบเสร็จก็เก็บไว้ด้วยนะคะในส่วนของน้องนิดนะคะวันนี้มาเป็นผู้สังเกตการณ์นะคะในเรื่องของท่านกำนันอยากให้พูดเรื่องของโคกหนองนาเนาะนะคะท่านผู้ใหญ่ทศพรที่ได้รับงบ เป็นงบกู้ใช่ไหมคะ งบกู้นะคะก็เดี๋ยวจะต้องหา คนอื่นมาแทนนะคะในตำบลเรามีใครอยากขุดไหมคะจะให้สิทธิ์คนในตำบลเราก่อน ท่านผู้นำทุกท่านมีไหม
ยายไปขอตอนบ่าย
หมู่สองได้เยอะแล้วอาจจะไม่ได้กระจายให้หมู่สองเนาะนะคะ ได้เยอะแล้วอาจจะเป็นการกระจายให้หมู่อื่นเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวโครงการโคกหนองนานะคะมันจะมีหน่วยงานตรวจสอบก็คือสตงแล้วก็ปปชลงมาตรวจสอบอยู่แล้วนะคะมันจะเกรงว่าทำไมงบประมาณถึงไม่ครอบคลุม เขาไม่มีพื้นที่อื่นที่เป็นนาโคกหรอ
เขาอยากทำตรงนั้นเพราะว่ามันอยู่ติดกับ บ้านแล้ว
ดูให้หน่อยได้ไหมว่ารถแมคโครมันจะลงขุดได้ไหมปัญหาตอนนี้ของคุณหารที่ยังขุดไม่ได้ที่ยังทำสัญญาไม่ได้นะจังหวัดจะมาติดตามเรื่องของโคกหนองนาวันศุกร์นี้นะคะ จะมาถามว่าที่อื่นทำไมเขาขุดได้แล้วทำสัญญาทำอะไรเบิกเงินจะหมดแล้วทำไมคุณหารยังเหลืออยู่
บอลอ้าวเหรอบอลตลก
อันนั้นต้นนะ
บอลตลก
แต่โต
อย่างของพื้นที่ตำบลจีที่ยังขุดไม่ได้ก็เพราะว่า
แมคโครจะลงได้เพราะตรงนั้นเป็นในหนองน้ำ
นั่นแหละนี่แหละคือ ค่ะนี่แหละคือปัญหา
แมคโครไป
อยากได้แต่ว่ามันขุดก็ขุดยากอะไรอย่างเงี้ย
ฟาร์มไก่เข้ามา
ถามดูปนาวันนะปนาวันเคยขับรถอย่างนั้น
พี่ผู้ใหญ่พนาวันก็ยกเลิกแล้วตั้งแต่แรกแล้ว
ปนาวันเคยขับแทรกเตอร์ไม่เขาเคยขับแทรกเตอร์เขาจะรู้ว่าพื้นที่ลงได้ไม่ได้
ใช่ไหม
โอ้ยหน้าฝนมันลำบากอยู่
ไง
มันลำบากเนาะเออ
แล้ว มันขุดได้แต่มันตกแต่งมันไม่ได้
นอกจากใช่มันปั้นชั้นไม่ได้
ผู้รับเหมาก็ไม่ไหว
ก็ยังจะมาแต่งตามแบบไม่ได้อีก
ไม่เหมือนนะไม่มีน้ำครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ขุดมันขุดได้แต่มัน
ผู้รับเหมาก็กลัวมาฟรี
โอ้ยผู้รับเหมานี่มันจะไม่ไหว
ใช่ เพราะว่ามันเคลื่อนรถเคลื่อนอะไรไปก็มีค่าใช้จ่าย
เจาะแกะ
ขุดไปได้สองตักแล้วน้ำขึ้นปั้นดินไม่ได้นี่คือจบไงเออ
ไม่ได้เบิกเงินไม่ได้
ใช่ค่ะ
เสร็จ
ดูให้หน่อยเนาะครัวเรือนไหนนะคะที่ในหมู่บ้านที่สนใจนะคะ
เรียนจิตเบอร์ตรงนี้เรา
ไม่มีนาผมสักที่หรอก
<laughs>
เอาที่หลังนา มีนาใครก็ยอมได้
เออตรงนี้ที่ปลูก
เออ
ใช่
เฮ้ยนาน้องสาวเขาไม่ให้
ถามหน่อย
อ๋อเขาไม่ให้
ไม่ช่วยเขา
นะคะถ้ายังไงก็รบกวนท่านผู้นำนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ให้ด้วยหน่อยนะสำหรับใครที่อยากจะขุดโครงการโคกหนองนาตอนนี้คืองบมันมีรออยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราไม่มีพื้นที่ขุดเท่านั้นเองนะคะถ้าใครสนใจยังไงก็ให้ท่านผู้ใหญ่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ช่วยดูพิจารณาเบื้องต้นให้ด้วยหน่อยว่ามันจะขุดได้ด้วยไหมนะคะ
หน้าฝนยาก ตอน
งบ3 ไร่
3 ไร่ของผู้ใหญ่ทศพรสลัดสิทธิ์นี่คือ3 ไร่นะคะงบขุด 104,000 บาทแต่ส่วนใหญ่ก็คือในพื้นที่มันไม่ได้เคลียร์ดินตามที่ว่าเนาะมันก็จะเบิกได้ประมาณ 80,000 กว่า 90,000 อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ลง รถแมคโคร รถอื่นปรับที่ไม่ได้ยังเหมือนเดิม
ประมาณข้าว
ใช่รถ ที่19 กรกฎาคมวันจันทร์นี้นะคะเวลาเราจะเดินทางออกจากนี่ไม่น่าจะเกิน8 โมงเช้าเนาะนะคะทางหนูกับท่านกำนันก็เลยได้คุยรายละเอียดกันว่าเราจะทำหนังสือไปขอใช้รถที่วัดบ้านระหารรถตู้นะคะ
ได้ไหม
ได้ไหมคะท่านผู้ใหญ่
ไม่รู้ผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านติดนิมนต์อะไรไหม
เนาะเดี๋ยวจะลองไปคุยก่อนนะคะ
ติดนิมนต์มาขี่รถกระบะก่อน
<laughs> ก็ว่าจะให้ทางผู้นำนะคะไปรถตู้นะคะทางส่วนของพัฒนาชุมชนเองจะไปรถสำนักงานนะคะ
เอาขี่รถ
เทศบาล
ขี่รถ
ไม่กี่คน
รถเทศบาลมีเหรอไม่มีไม่ใช่เหรอ รถตู้
รถตู้ไม่มี
มีแต่รถปิกอัพไม่ใช่หรอ
ได้รถพ่วง
พอไหม
ท่านผู้ใหญ่จีบรถไปเองเนาะ3 คนกับพี่สมแล้วก็พี่อลิสาที่เหลือก็ขึ้นรถตู้นะคะตามรายชื่อที่เราได้แจ้งกันไว้นะคะหนูมีหนังสือ นะคะแจกให้ทุกหมู่บ้านแล้วนะคะแล้วขอความกรุณาว่าในเรื่องของเครื่องแต่งกายขอเป็นผ้าไทยสีลาวาพวกเรามีกันทุกคนไหมคะ ท่านผู้ใหญ่ที่จะไปมีไหม
ไม่มีไปเอาบ้านผู้ใหญ่จิ๊บ
ไม่มีไปเซ็นบ้านผู้ใหญ่จี๊บไปก่อน
ผ่อนได้
<laughs> นะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดนัดพบก็คือศาลากลางเลยนะคะเดี๋ยวพวกหนูก็จะเอารถสำนักงานไปกันนะคะวันจันทร์เนาะ
ใส่ปีนี้ผ่อนปีหน้า อะไรก็ใส่ไม่ได้หรอกแน่นหมดแป๊บเดียว กระดุมปิดหมดแล้ว
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ให้ท่านกำนัน ต่อเนาะ
ก็พอดีนะครับเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับก็ได้เข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับ การทำแผนผัง แหล่งน้ำนะครับแผนผังแหล่งน้ำของตำบลของหมู่บ้าน ซึ่งก็ จะมี โครงการที่จะให้เสนอก็จะเป็นแหล่งน้ำในชุมชนห้วยหนองคลองบึง